การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีชวนเที่ยวงาน Thai Feaw By Kanchanaburi ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เชิญชวนทุกท่านร่วมงาน Thai Feaw By Kanchanaburi
อืม
เพื่อเป็นการสนับสนุนการรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของอาหาร พร้อมสร้างสรรค์เมนูใหม่จากวัตถุดิบท้องถิ่น แล้วก็ประชาสัมพันธ์อาหารผ่านการท่องเที่ยวประจำจังหวัดและภูมิภาค ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้เข้ามาในชุมชนนะคะ แล้วก็ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานอาหารไทย ให้เป็นที่รู้จัก โดยกิจกรรมในงานค่ะนำเสนอรูปแบบชุมชนวิถีชีวิตท้องถิ่นแบบไทยหนึ่งเลยมี Challenger Eat Thai Food นะคะเป็นการโชว์ปรุงอาหารเมนูคิดขึ้นมาใหม่ โดย Celebrity Chef นะคะจาก Le Cordon Bleu Sydney เชฟบอสพัฒนพงษ์วงวันนะคะที่จะมาถ่ายทอดการทำอาหารเมนูคิดค้นขึ้นจากวัตถุดิบท้องถิ่น เพื่อเป็นเมนูประจำจังหวัดสุดใหม่แบบไลฟ์สดๆเลยในแฟนเพจไทยเฟี้ยว by กาญจนบุรี และร่วมสนุกร่วมเชียร์ไปกับการแข่งขันกินชิ้นดุ
อืม
ลูกชิ้นสูตรอร่อยอาหารขึ้นชื่อจากตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
อืม ครับ
สองเลยนะคะ Variety Food ค่ะ เพลิดเพลินไปกับร้านอาหาร Exclusive มากมาย ทั้งอาหารพื้นบ้านประจำท้องถิ่นรสเลิศ ร้านค้าสไตล์ Creative เอาใจคนชอบถ่ายรูป แล้วก็คาราวาน food truck รสคลาสสิก มีโซนของฝากจากท้องถิ่นนะคะ รวบรวมของอร่อยจากทั่วภูมิภาค มาร่วมออกร้านสร้างความหลากหลาย รวมถึงยังมี Fun Lively นะคะ เป็นการประกวดเต้น bar slope
หือ
รุ่นใหม่ปะทะอ่าเป็นรุ่นใหม่ปะทะรุ่นใหญ่อ่ะ
อื้อฮือ
การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เอ๊ะ จิรากร ผิงผิงสรวี
ครับ
รำวงย้อนยุคแบบไทย การเล่นชุดกลองยาว มีการนวดผ่อนคลาย การทำนายดวงชะตาแบบแปลกใหม่
อืม
และร่วมกิจกรรมการแต่งกายวิถีพื้นบ้านประยุกต์ตามชื่องานไทยเฟียว by กาญจนบุรี ในธีมนุ่งสบายใส่ยีน
ไอ้หยา
มีเงินรางวัลให้ลุ้นด้วยนะ รับรางวัลเงินสด ห้าร้อย บาท วันละ สาม รางวัลเลยจ้า
ครับผม
สี่ค่ะ Activity Workshop นะคะ เป็นการสอนการทำอาหารสูตรรังสรรค์ขึ้นใหม่ เพื่อมอบให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้โดยเชฟที่มีชื่อเสียงค่ะ
อ่ะ ก็บอกเลยว่ากิจกรรมเต็มอิ่มมากมายนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมงานไทยเฟี้ยวนะครับ บายกาญจนบุรีนะครับ ณ ลานตะคร่ำเอนนะครับ ตำบลท่าเรือ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ในรูปแบบชุมชนวิถีชีวิตท้องถิ่นแบบไทยครับ มาร่วมกันเลือกซื้อนะครับ อุดหนุนของฝากนะครับ สินค้าประจำท้องถิ่นนะครับ ชมกิจกรรมการโชว์และการแสดงต่างๆนะครับ ภายในงานมาร่วมนะครับ ช็อปชิมอาหารของอร่อยจากทั่วทุกภาคเลยนะฮะ เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ มีความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะครับ
อืม
และนี่นะครับคือข่าวไทยๆนะครับที่เรานำมาฝากกันครับ